อันนี้รถเพื่อนชายนะคะ นำนำหน้ารถแข่ง ทะลุออกมาทางนี้ค่ะ มาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ตอนนี้กะ มาชมกันต่อเนาะค่ะ จากคลิปที่แล้วเนาะ พูดละ ตอนนี้รถแข่งรถอีหยังกะ อ่าซี แล้วแล้วจ้าเพิ่นก็ไปเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเอมี่กับพามายางเลาะค่ะ เนาะค่ะ ฝั่งนั้นเป็นมองเลนสกีเด้อค่ะเด้อ นั่นละมองเส้นสีขาวๆก็เป็นอ่า เขาเอิ้นว่าอีหยัง มองอ่าลวดสลิงดึงขึ้นไปเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นอ่าที่พักโรงแรมเนาะค่ะเนาะทางคุณก็คือกันค่ะ เดี๋ยวเอมี่กะย่างขึ้นค่ะพี่น้อง ย่างขึ้นภูเขาคุณละ สามีไปรออยู่ข้างบนคุณจ้ะนั่งจกมกอยู่ <laughs> นี่แหละค่ะฟ้ามาฟังโอ้ยยางผ่านมาเห็นดอกไม้ดอกไหลค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็สิเป็นก้อนหินจังสี่ละค่ะ ดอกไม้งามงามพี่น้องดอกเล็กๆน้อยๆนี่เห็นบ่นี่ นี่ค่ะทั้งสีเหลืองจักดอกอีหยังต่ออีหยังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแล้วก็เพิ่นตาดีค่ะ สีเหลืองเนาะค่ะเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ย่างค่ะย่างต่อเนาะจ้ะเนาะ หมดแล้วบ่ใหญ่ ต้นหมอกต้นไม้ก็มีแต่ต้นเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ มันก็เกิดซ้ำเกิดได้เนาะจ้ะเนาะมันมีหากหลายโอ้ยสีชมพูนี่เป็นตะแพงหลายนี่ สีม่วงสีเหลืองสีชมพู เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้พร้อมกันจ้ะพี่น้องว่ามันเป็นจังได้ ชมกันจ้ะ เมื่อยค่ะได้ยินเสียงหอบมานี่ อ่า แล้วค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้าคอยคอยย่านตกเด้อ เห็นวิวบ่ค่ะพี่น้อง พามาชมวิวงามๆจ้ะ เดี๋ยวสิเพิ่มไปนึงซาซา อันที่จริงก็อยากขึ้นไปมองพุ่นอยู่จ้ะ อยากมองพุ่นแต่ว่า เพิ่น อยู่หลายคนเนาะเดี๋ยวเอมี่สิมาโซนนี่ค่ะพี่น้อง พุ่นละค่ะ ทางพุ่นก็เป็นอีก จุดหนึ่งเนาะ เป็นหมองชมวิว ถือกล้องไปกระยานตกค่ะพี่น้อง ต้องย่างระมัดระวังค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะจุดสูงสุดมีแต่ก้อนหินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพา วิวสามร้อยหกสิบองศาค่ะ เบิ่งค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ยามอยากเบิ่งก็กลับมาเบิ่งค่ะพี่น้องมีแต่คน ขึ้นไปจุดสูงสุด <laughs> เดี๋ยวเอมี่ให้เพิ่นอัน ลงมาเดี๋ยวเอมี่สิขึ้นไป เป็นจังไงคะพี่น้อง เห็นชัดปะจ๊ะ มองโดยสายตาตอนนี้เห็นชัด แต่ว่ายังในกล่องบ่รู้มันสิเป็นจังไดเนาะ ถ่ายจนพี่น้องเวียนหัวแล้วจ้ะ มื้อเช้าตอนมาเนาะค่ะเนาะ ได้ลงไปมองจุดจอดรถมองนั้นค่ะพี่น้องเห็นบ่คะในมุม มุมนั่นแหละมองทางโค้งนั่นแหละ ก็เลยว่าสิขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาได้จังได้เพิ่นว่าขึ้นมาบ่ได้ต้องไปอีกเส้นหนึ่ง เนาะจ้ะ ก็เลยอันนั้นเดี๋ยวมื้อนี้สิมีเอ่อรถแข่งค่ะพี่น้อง รถแข่ง เพิ่นสิมาเส้นนี้ล่ะค่ะก็สิมีคนมาอ่านผาเบิงเนาะค่ะเนาะ จงจุดจุดตรงนั้นก็สิมีคนถาเบิงค่ะ ว่าคันเกิดอุบัติเหตุจะย่านตกเหวเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาย่านหลาย <laughs> คิดสภาพแล้วก็เห็นบ่ค่ะ เบิ่งค่ะ ข้างบนนั่นก็สิเป็นอ่า หมองชมวิวหมองย่างออกกำลังกายค่ะผู้ใดมักขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ Ammy จำชื่อมันบ่ได้ค่ะ แต่ว่าก็แถวนี้ใกล้บ้าน Ammy เนาะ ทางพุ่นก็สิเป็นที่พักร้านอาหารคือกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นเขา นี่แหละค่ะจุดสูงสุดก็สิมีก้อนหินจังสี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ เบิ่งค่ะนี่ ดอกมงดอกไม้นี่ก้อนนี้ก้อนสุดท้ายปลายแหลมเลยค่ะ โอ้ เห็นว่าจะพี่น้องโอ้ยเสียว เดี๋ยวสิมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ งามบ่ค่ะ เบิ่งน้ำกันเนาะ เดี๋ยวผู้ใดได้เบิ่งคลิปรถแข่งกะ ตอนนี้ก็เบิดแล้วจ้ะนะคะมองมองนั่นก็คือสนามอันที่จอดรถแข่งเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็ได้ปีนขึ้นมาทางถนนน้อยๆอาจจะไม่เห็นถนนดอกนี่ค่ะ เส้นนี้แหละค่ะเส้นสีขาวๆนี่แหละย่างขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเลาะเที่ยวค่ะบ่มีหยังหลายพุ่นอันสีขาวๆสิเป็นเส้นๆในหิมะเด้อค่ะมันละลายบ่ทันเบิดจ้ะทางพี่ มื้อก่อนๆนี่แห้งเต็มเขาเลยค่ะแต่ว่ามื้อนี้ช่วงนี้ก็อากาศก็ร้อนขึ้นเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนขึ้นก็เลยอ่า ละลายเบิดแล้ว คันบ่มีโรคมีภัยก็สิได้อ่าคนก็สิมาเต็มอยู่พี่ละค่ะพี่น้องจ้ะ มองนี่เนาะ หน้าหนาวก็เล่นหิมะค่ะหน้าร้อนก็มาย่างออกกำลังกายค่ะ เบิ่งค่ะก้อนเมฆนี่รู้สึกว่าสิไหลผ่านไกลหัวมากเลย <laughs> สูงอีหลีได้อค่ะกันมองมาจากบ้าน Ammy นี่ อ่าก็สิเห็นวิวสวยอยู่แต่ว่าไอ้มองผ่านอ่ามองผ่านกล้องนี่มันสิบ่เห็นเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอีหยัง แต่ว่ากันเฮามาจากอ่ะ มองด้วยสายตาจากทางบ้านก็สิเห็นภูเขางามๆจ้ะพี่น้องแล้วค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสกะอากาศก็บ่ก็ถือว่าหนาวค่ะพี่น้อง แดดร้อนจ้ะ ทางพุ่น เบิ่งค่ะ สิมีคนอยู่ สิมีเสียงแทรกเข้ามาในจักหน่อยได้อจ้ะพี่น้องจ้ะอ่ะ กะ นี่แหละค่ะ มาทางนี้เป็นจังไดเนาะโอ้ยยามตกค่ะพี่น้อง เห็นนำบ่จ้ะ ดิสิพามาเบิ่งวิววิวอันมองเสียว <laughs> อย่าสิหล่นเด้อเอมี่ ค่ะ พี่น้องคิดถึงเพื่อนๆคือกันเนาะขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ถึงว่าอาจจะมีแผ่นดินไหวแต่ว่า กะบ่มีปัญหาเนาะค่ะทางนี้ก็ยังอ่าสภาพดีคือเก่าจ้ะ มองจุดที่มันเกิดเหตุมันเกิดอันเกิดไกลจากนี้จ้ะพี่น้องจ้ะก็เลยบ่มีอ่าลาวบ่มีรอยร้าวรอยเอียง มองขับรถผ่านมาโอ้ยบ้านเขาเจ้าลาวเบิดจ้ะพี่น้องเนาะ มองนี่ก็ถือว่าอยู่ไกลอยู่ เนาะ จุดเกิดเหตุกะ มันก็คือสิเกิดหลายอยู่พี่น้อง จังได้สั้นมาหอดผีแต่ว่าก็บ่ถือว่าได้รับผลกระทบหลายเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ นี่ละจ้าพี่น้องจ้ะ เนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี่ละค่ะหอมปากหอมคอนะคะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า